เผยเหตุผลทำไมคิมเบอร์ลี่แต่งงานแล้วจะไม่มีลูก เพิ่งมีข่าวดีที่ทำให้แฟนๆ MK มีความสุขไปด้วยกับการที่หวานใจอย่างหมากปริญคุกเข่าสวมแหวนขอแต่งงานที่สวิตเซอร์แลนด์ไปหยกๆสำหรับนางเอกสาวคนดังคิมเบอร์ลี่ล่าสุดหลังยิ้มแก้มแตกพกความสุขล้นปรีกลับมาทำงานที่ไทยก็เจอพี่สาวคนสนิทเนยโชติกาชวนมาเมาท์มอยซึ่งงานนี้สาวเนยยังรับบทบาทเป็นเหยี่ยวข่าวล้างคำตอบของคิมมี่ข้อที่ว่าจริงไหมแต่งงานแล้วคิมไม่อยากมีลูกเลยซึ่งเจ้าตัวก็ตอบว่าใช่พร้อมเผยเหตุผลที่ฟังแล้วต้องร้องอื้อหือว่าทางด้านสาวเนยเราเคยถามว่าคิมแต่งงานแล้วอยากมีลูกเลยไหมคิมตอบว่าก็อยากมีแต่ไม่กล้ามีเพราะกลัวพี่หมากจะรักลูกมากกว่าคิม555ทางด้านสาวคิม555ยิ้มเขินก็แค่รู้สึกว่ากลัวโดนแย่งความรักไปและนี่ก็เป็นรายละเอียดคลิปข่าวที่นำมาอัปเดตในวันนี้นะคะก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ